<laughs> ผมไม่ได้มี ผมเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดไอ้เหี้ยใครวะ ไอ้เขียนวะ คนไหน ไอ้เหี้ยชีวิตโคตรเหี้ยเลย
โคตรว้าวเลยพี่
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับพี่
พี่ตกถังขี้อะพี่ ทางดีๆมีให้เดินไม่เดินไปเดินข้างบ่อขี้
มึงเมาเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เอาไม่ต้องเสือก
เป็นเหี้ยอะไรของมัน บรรยากาศ
ไม่หน้าพี่เป็นงั้นอ่ะ
ใครครับผมอะ
ก็นั่นน่ะ คนกูก็มีหน้าอยู่คนเดียว
อะไรนะ
นอนไม่ใช่เหรอตื่นแล้วเหรอ
น่ากลัว
อ๋อเมื่อกี้กูได้ยินว่าหน้าแก่
ไม่ใช่
หูกูเพี้ยนนะ
เออเดี๋ยวกูจะเปิดหน้าตัวละครกูให้ดูเลยเดี๋ยวก็
ไปไหนดีวะ
น่ากลัว
พูดหน้าหน้าแก่นี่สะดุ้งถึงชีวิตจริงเลย
เอาชีวิตจริงพี่ก็แก่เหรอ
เออไม่แก่ครับไม่แก่
อ๋อ
ขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้ากะ
โอเค
ทำอะไร โอ้โห
บ้ากะ
โอ้โห
อะไรกันวะเนี่ย อีกคนนึงก็จะอีกคนนึงก็
ตัวข้าคือมาป้าเดียวได้
อีกคนนึงก็จะเป็นเวกวูฟ
อีกคนอีกคนเนี่ยแม่งมาบอกว่าขายขายอะไรสักอย่างแล้วก็อีกคนนึงก็มา อู้วู้แล้วก็
เธอมีเบ็ดหรือยัง ที่รัก
ไม่มี
ไปเอาครับไปเอา
ครับพี่ชายไปพาไปเอาครับ
เอาไปเดี๋ยวไปพาไปเอาไป
ไปเอากันดีๆนะ
หมายถึงเบ็ดตกปลานะ
ตังเลยอะ
ไปครับพี่
ได้ปลาแล้ว
ผมมีปลาสิงโตอะพี่ขายแพงขายได้แพงปะ
ต้องลอง
อยู่ในตัวผมเนี่ย
ไหน
อยู่ในตัวผมอะ เอ้ยปลาการ์ตูนนี่ว่า พี่นึกว่าปลาสิงโต โหรูปภาพโคตรเหี้ย นี่มีปลาปักเป้าพี่ปลาปักเป้า
เอ้าขายได้ครับมันขายได้หมดแหละ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยหนีมาทำคุยอะไรกันสองคน
ไม่ครับไม่พอดีเห็น
เฮ้ยเมื่อกี้ยังคุยกับผมอยู่เลย เมื่อกี้ยังคุยกันคุยด้วยกันอยู่เลยเดี๋ยวคุยกันสองคนอีก
คุย
ออก
เสียงน้องน้องอยู่ปออะไรเนี่ยน้องกี่ขวบเนี่ย
เฮ้ยเหมือนหนูเลย
เด็กว่ะ
หนูกิน
เขาบอกผมเป็นกะละมังอะพี่
ตอนเช้าอะ
น้องเขาบอกผมเป็นกะ
ยังแอบคุยกันสองคนอยู่อีกเหรอเนี่ย
ไม่อันนี้ไงครับผมผมไอ้นี่มันมีหลายเรื่องที่แบบต้องคุยไงครับแบบ เรื่องเรื่องบางเรื่องแบบหลายเรื่องครับ
อ๋อ
เพราะน้องเขา
อ๋ออ๋อผมไปก็ได้ผมปก็
ไม่ไม่ใช่ครับ น้องเขาไอ้นี่เขาเขาโกหกไงก็เลยแบบดุนิดหน่อย บอกอันนี้ไม่ดีนะ
อ๋อ
อะไร
อย่างนี้ไม่ดีนะครับ
เออ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
แบบนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ยเด็กคือต้องเดินอะไรเนี่ย
เออโหเล่น
โอ้โหอย่าไปทำน้องเขาเลยดูแขนน้องเขาดีไม่ไหวแล้วน่ะ โอ้ไม่ไหวนะผมว่าน้องนี่น่าจะต้องออกกำลังกายบ้างนะดูแขนดิ
แต่กระดูกนะครับเนี่ยกินอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันมันเหมือนจะไม่ค่อยมันมันเหมือนจะไม่ต่อกันด้วยนะเนี่ย
ไม่มันนี่
หาหมอ
มันเป็นสไตล์
ไปหาหมอไหม ที่ว่าเราควรไปหาหมออะเป็นห่วงกันเนี่ย
มันเป็นสไตล์
เนี่ยเขาก็ดูออกจะมีตังค์ไงเห็นไหมพาน้องไปหาดิมาใส่เสื้อทองด้วย
ไม่ครับผมไปตกถังขี้มาผมไม่ได้
โอ้โห ทุเรศมาก
แล้วพี่อ่ะ
กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
เฮ้ยเฮ้ยเขาคุยกันจูมานี่มานี่
เอา
ไม่คุย
อย่าให้ใครรู้อย่าให้ ต่อเลยคุณต่อเลยคุณไม่มีใครอยู่แล้ว
ยังยาว
คุยด้วยละเลิกคุยเลิกคุย
ไม่ไม่พี่พูดเล่นโถ เฮ้ยน้องก็เชื่อไปเรื่อยนะ
แล้วแบบพี่อายุเท่าไหร่
สิบแปดไง ยังไม่
น้องสามพี่อายุเท่าไหร่
ไม่มสามพี่สิบสี่ สิบห้านั่นแหละพี่จำไม่ค่อยได้เนี่ยไม่เชื่อพี่น้องไม่เชื่อน้องลองถามคนข้างหลังนั้นที่แอบฟังอยู่สิ
อ๋อ
ไม่เนียนเหรอ
มีด้วยเหรอ
เราไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
มันไม่เนียนเหรอ ผมอุตส่าห์บอกมา
เออ